เป็นช่างภาพเหรอ
เอาละครับสวัสดีกันกันช่อง BossTV ซีหนึ่งสามเจ็ดครับผม วันนี้มาเกมรถบรรทุกกันนะครับผม ผม เดี๋ยวผม อ๋อนี่ ผมจะไปซื้อรถแล้วก็ไปแต่ง ไม่ไม่ผมจะแต่งรถผม
เอาเลยเขาไม่เอาเลยเขาไม่ออกเลย
ซื้อรถคันไหนดีคันนี้ หรือว่าคันนี้ทุกคน คันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อแต่คันนี้ผมซื้อไปแล้วคันนี้ผมขับอยู่ เอาล่ะ คันนี้ สองหมื่นห้า อันนี้เป็นรถในไทยที่เห็นได้ทั่วไป อ๋อจริง อันนี้ไม่ไม่ไม่เห็นบ่อย เห็นน้อยๆเป็นส่วนน้อย แทบไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ เออรถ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 มัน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 มีน้อย อันนี้สามหมื่น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาอัปเดตแน่เลย ผมก็ลืมมาอัปเดต โอ้คันนี้เท่นะ ซื้อดีไหมทุกคน
ที่มีคำว่าเป็นนกใช่ไหมคะเป็นเพราะว่าเขา
คันไหนดี
แต่เขาไม่ได้เลี้ยงแค่นกนะเขาเลี้ยงสัตว์หลายชนิดมากๆเลย
เฮียชัยเจ้าของซาฟารีเวิลด์
คือเขาเป็นคนดีมากความสามารถ
เชียดแค่ยังเท่อะ อันนี้ไม่เห็นในไทยนะ ไม่ค่อยได้เห็นในไทยไม่ค่อยมีด้วยซ้ำ อันไหนดีสุดก็ นี่เลยนะคันนี้ เท่สุดคันสีแดงแปรด อันนี้สีขาวไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่พ่อขับคันสีขาวเพราะฉะนั้น ใช่ผมจะซื้อสีขาว จะแค่หมื่นแปดได้ไงเอาสามหมื่นสี่ดีกว่าลองลงมาจาก
สวัสดีครับ
ลองมาจากรถผม
พี่เคยเจอผมไหมครับ
คนที่สอง
ไม่อยากเจอพี่แล้ว
เดี๋ยวก่อน ผิดทุกคน ผมลืมแต่ง
ผมเคย ไปกินข้าว
โอ้โหแต่งอ่ะ
เลือกว่าผมจะกินกับใคร
โอ้โหลืมแต่งโอ้
ผมจากคำว่า มันมีคน
ขอโทษทุกคนลืมแต่งลืมแต่ง
คุณรู้
ต้องแต่งก่อน ยังไม่ได้แต่งเลย ยังบ่ได้แต่ง สู้ไหม ทุกคนผมไปแต่งก่อนนะ โอ้เท่นะเท่นะกดหนึ่ง ถ้าผมนะผมอัดคลิปแล้วมันแหลกนะ ตอนนี้ผมเล่นมันไม่แหลกเดี๋ยวกล้องอยู่ไหน ทุกคนมา
เขาแบบ fashionable มาก ชุดสูท เป็น matching set ลงสีเขียว oversize หน่อย
อย่างนี้ผมจะบอกว่าต้องยืนยงจากอย่างดีตัวของนิ่งๆเขามีเขาตอนแก่ คุณจะ ที่ผมไม่ได้ทำ
ขอไปแต่งรถก่อนดีกว่า ผมจะไปแต่งรถผมลืมแต่ง
เต๋าดาวพี่ไฟพี่เต๋าดาวพี่ไฟครับสุดท้ายแล้วผมจะให้ทุกคนบอกไปแค่คนละหนึ่งคำเกี่ยวกับนักร้องหลังกำแพงก่อนคุณจะต้องฟันธงนะครับเริ่มจากพี่นุ้ยนะ
รถ
แสบ
หมายถึงเขาเนี่ยแสบแสบแสบ
แสบแสบ
ไม่ไปลงยาเยอะไปอ๋อแสบไปพอไง
แค่แสดงดีแค่ตัวเองอะดีที่สุด
ข่าวรุ่นดีไหวเปล่าพี่แต่ไหว
ส่งมาพอกัน
คุณเคยปล่อยเพลงไม่เพลง
เราไปแต่งกันก่อน
เคยปล่อยเพลงไม่เป็นไหมครับ
ไม่เคย
ในโอ้โหอย่างเท่อะครับพี่น้อง อันนี้เท่กว่า อันนี้อันนี้ใส่ไม่ได้เฉย
เขาร้องลิเกได้ด้วย
ร้องลิเกผมขอฟังร้องลิเกหน่อยครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ยคืออะไร คือหยัง
สวัสดีครับพี่น้อง
โอเคครับ
บ่สนบ่แค่
นี่คือร้องได้จริง
มอหยังเลย
แค่สวัสดีคนก็ไม่รับไหว้แล้วจบแล้วผมให้ทุกคนบอกชื่อเลย แล้วเดี๋ยวคุณก็ฟันธงเลยได้ครับลำเพลินครับ
คืออะไรไม่รู้ผมไม่สน
ลำเพลินวงศกรครับ
แน็กชาลี
แน็กชาลีครับ
คำตอบเดียวกันค่ะเพราะว่าหน้าเขาไม่โกหกค่ะแน็กชาลีค่ะ
แน็กชาลีอีกหนึ่งเสียงครับพี่แขกครับ
เอชยาค่ะ
พี่เอชยาครับพี่ไม่ได้ฟังสวัสดีเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ยสวัสดีแบบนี้มันไม่ยกรับเสือตั้งแต่สวัสดี ไปหาข้าวมันไก่กินดีกว่าเออไอเอชยามันไปตรงนั้นได้ยังไงวะฟันธงชื่อเดียวปรึกษากันให้กินเป็นคนเลือกฟันธง
พี่นิววงศกรครับผม
นักร้องหลังกำแพงคือคุณนิววงศกรนะครับเป็นการฟันธงแล้ว เดี๋ยวดูว่า win หรือ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา โอ้ย
ใจที่ฉันให้เธอ เธอก็แค่รับไป เธอไม่ต้องมอบสิ่ง ไหน
คันนี้มีแต่ลมทุกคน
แทนมาให้ฉัน
รถพ่อผมมันไฟสีเขียว ผมก็จะใส่ไฟสีเขียวให้หมด
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงมีใจ
วียู นี่ก็เป็น
การสิ่งใด ส่วนหนึ่งจากใจของเธอความรักก็มีให้ฉันขอแค่เพียงมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เพียงมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ไม่เคยต้องการสิ่งใด
เออพูดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเชิญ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 ตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้พี่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไนกี้
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ถูกแต่แรกเลย
ใช่
ใช่
เพราะว่าผมอะจับเสียงร้อง คุณจำวิธีพูดถูกป่ะ คือน้ำเสียงพูดกับน้ำเสียงร้องเขตจะไม่ได้ต่างกันมาก
ครับ
ผมได้ยินว่าทำไมเสียงหางเสียงร้องตัวเองเหมือนเขตจังเลย
อืมเก่งมากเลยนะเก่งมาก
แล้วแล้วเขาพูดชื่อแรกเลยนะ
ใช่เก่งมาก
พอเขาบอกนะฮะผมคิดว่าเขารู้ละ
อ่า
ทำหน้ามั่นใจ เออไม่รู้จริงนะ ครับ เก้าเก้าคะแนนเก้าเก้าเนี่ยแล้วคุณหาน้องผมผิดไปด้วยเลย
บอกแล้วไม่เชื่อตัวเอง
ไปเลยครับ
ไปเลย
ใช่แล้วผมไม่ได้ละครด้วยกันจนถึงวันนี้เนี่ย
เคยเล่นละครด้วยกันนี่เล่นละครด้วยกันเล่นละครด้วยกันสนิทกันอยู่แล้วเล่นละครกันหมดเลย
เออ
ไปเลี้ยงนกตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
คืออ่ะเราคำใบ้ก่อนนกก็คือเป็นคนชัยนาทชัยนาทคือมีสวนนก
อ่า
เมืองนก เมืองนกนั่นเองเลยเอาเป็นคำใบ้นก
เป็นยังไงบ้างมารายการร้องข้ามกำแพงเก่งครับ
ครับผมก็เป็นครั้งแรกครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ก็ยินดีครับได้มาเป็นเกียรติเอ่อพี่ทั้งสองคนด้วยขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะให้พูดถึงน้องดีกว่าวันนี้น้องให้เกียรติมาอยู่หลังกำแพงเรา
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณที่ที่มาให้กันก็ยังรักและคิดถึงเหมือนเดิม
ครับผม
ถึงเราจะเริ่มจากห่างแล้วแต่ว่าก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมน้องเป็นเด็กน่ารักครับน่ารักมากและยังน่ารักเหมือนเดิมเสมอ
นี่แหละดีละ confirm
ครับ
ขอบคุณครับครับ
อ้าวพี่ไนกี้ครับที่ตลอดครับแล้วผมเล่นละครด้วยกันน้องเก่งมากแล้วก็น่ารักมากอยู่แล้วครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเราน่าจะได้เล่นละครด้วยกันอีกเนาะเห็นเนาะ
ได้ ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเหตุผลเราตอนที่ได้เล่นเพลงมาเนี่ยพี่เลือกเพลงนี้ผมรู้ว่า
test ดูลอง test ลอง test
พี่ชอบเพลงนี้มาก
test in
เออใช่ใช่ใช่
เพราะเป็นเพลงที่ใช่เป็นแล้ววันเกิดเขาเขาร้องเพลงนี้ด้วย
อืม test เก่า
นะถูกต้องครับผม
เก่าๆแล้วครับพี่น้อง
เขาชอบเพลงนี้มาก
เฮ้ยเขาเป็นพี่เป็นน้องเขารักกันจริงๆนะหรือว่า
ครับผมใช่ครับดูดูเขา
ผมเสียเวลากับการแต่งรถด้วยทุกคน เปิดไฟดิ อืมสว่างจ้าถึงดาวอังคาร โอ้โหเหี้ยเขียวเกิน เขียวเขียว ยังกดเบรกมือเว้ย ไป ทำไมรถทุกคันที่ผมแต่งมันต้องมีเสียงรถไอ้ต๊อกเลยวะ ต้องเสียงรถแต่งมาเลยเดี๋ยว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 ปิดปิดปิดโอ้ย นี่ผมเอารถมา test นั่นนี่
หนึ่งที่เป็นของช่องเวิร์คพอยต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น
คุณโตครับผม
เงี้ยเงี้ยเอา
ไม่
ตาตาดรถ โอ้ยเหี้ยทำไมตัวละครกูห้องนอนจังวะ หาที่จอดนอนแล้วก็จบคลิปเลยดีกว่าทุกคนนะบ๊ายบาย เปิดไฟเลย ดูนี่รถแต่งครับรถแต่งครับโคตรเท่ครับพี่น้อง โอ้ยผมจะไปเปลี่ยนไฟคันนู้นเหมือนกัน ผมทำละ ไฟสีเขียวแป๊ดเลยนะมึง โคตรเขียวเลยเหี้ยแม่งเขียวเกิน เดี๋ยวคนขับหลับในเว้ย ขับหลับใน อะไรวะเนี่ย อ๋อ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
ใหม่ Oppo Reno สิบ Series ห้า จี ครั้งแรกกับกล้อง Telephoto Portrait จาก Oppo All in One โดดเด่นกว่า Oppo Reno สิบ Series ห้า
ขับหลับในขอโทษโทษ
จี The Portrait Expert
จับไป
ไทย
เว้ยยึดแหม่ม หืมหืมหืม อืมรถเขาแต่งเองนะเนี่ย ไฟโคตรเขียวเลย ไฟโคตรเขียวโคตรเขียวดูดูไฟ เขียวอีเลยอะ ใครเห็นมันบอกว่าไอ้เหี้ยรถสีเขียวไม่ใช่เออมาใกล้ๆสีแดงเขียว พ่วงลากยังเขียวอะ หัวลากเป็นสีแดง กูจะฆ่าคนผ่านหน้า นี่ไงจุดพักรถไหนคนขับหลับในพูดจริงเฮียคนขับหลับใน มันจะหลับแล้วเนี่ยมันจะหลับตาแล้วเนี่ย จอด เออนั่น คนขับหลับในเว้ยขอโทษ เยอะ เรียกไปไป หาจุดพักนอนข้างหน้าก็ได้ว่า ห้องนอนจะตายแล้วไม่มีให้ขับไป โอ้ยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ อืมว่ามีจอดนอนก่อนได้ไหมเนี่ยเฮ้ย นอนนะนะฟังแม่ง อืม วีวอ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  วีวอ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  โอ้ไฟสีเขียวโคตรสว่าง สว่างจ้า รถสิบล้อชัดๆเลยนี่หว่าแต่เป็นคนบินได้เลยนะ หลับใน คนขับหลับในลงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย หลับในไปแล้ว แล้วจำใจต้องลงข้างทาง โอ้ยจีมามา ยอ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  หวังว่าจะไม่ล่วงไปในเหมืองอีกนะ งั้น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  หลับใน อืม โอ้ชื่ออะไรเนี่ย ง่วงนอน ง่วงนอนเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไปขนมัน ขนมันเสร็จแล้วขนดินเสร็จแล้ว ขึ้นทางมันไปลงอะไรตรงไหน เออข้างหน้ามีจุดพักนอนพอดี ทำมาตั้งวันไม่ได้นอน ของีบสักหน่อยเถอะวะ เออ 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 บ้านเลย
ไม่มีคำว่า เลย ให้รู้สึกเป็นเรื่องพิเศษคนเดียวครับนี่คือการเหมือนคุณมีเงินไปโปรโมชั่นเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นก็แล้วแต่คุณสามารถใช้คะแนนแบบวันครับลดราคาสินค้าได้ทั้งหมดเลย
โน
โหลดแลกแคชคูปองที่
ห้าชั่วโมง
แลกที่ไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้
เยี่ยม
กลับมาใช้ก็ยังได้ครับ
โอ้โหชิบหายง่วงกว่าเดิมอีก
สามารถเก็บคะแนนได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าแลนห้างสาขานอกห้างครับหรือว่าโซนพลาซ่าก็สามารถสะสมได้ ส่วนใครที่อยากสะสมคะแนนเดอะวันแบบโซตัสนะครับโค้ดแรกตอนนี้ก็โค้ดได้เลยครับโค้ดแรกจากอะไรดีครับคะแนนจากที่มือถือคะแนนจาก ที่บ้าน เอาไปใช้ได้หลายร้านมากๆเลย ที่สำคัญนะ
สดสดแปดชั่วโมง
มาครับคุณตั๊กแตนครับตามพี่นะพร้อมค่ะกรรมมันตามทันแบบสุดจะเหยียดเลยสำหรับรายการนี้
พูดกับเวลามันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
คุณคาดหวังว่าเขาจะบอกความจริงกับคุณไหม
แต่เชื่อว่าที่เรื่องของเราเนี่ย มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนดีกับ
ไม่คิดว่าคุณจะไม่รู้ที่เด็ก
จะไปขนดินมา จริงๆนะดินดำไอ้ควาย ขนดินมา มันจะต้องมาคุยสอง คนไหนแม่ก็รู้ ขอรับในหน่อย มันมาพุ่งเข้าปั๊ม โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเงิน ที่ห้องอยู่ ทำงานทั้งวันแล้ว ว่าแล้วลูกน้องกู เดี๋ยวมันน่าดูไปส่งไปเรื่อง นี่มึง ที่พี่เขาทำงานกี่ชั่วโมง พักชั่วโมง ทำงานสิบชั่วโมงพักหนึ่งชั่วโมงนี่ทำงานตลอดเวลา ทำงานยี่สิบสามชั่วโมงพักแค่หนึ่งชั่วโมง ให้มัน ให้พี่เขานอนมั่งมึงไอ้สตีน มึงไม่พักกี่ชั่วโมง ยี่สิบสามชั่วโมงทำงานหนึ่งชั่วโมง คุณทำงานตอนเวลาที่พี่เขาพักนะ เปิดชิปให้พี่เขานอนพัก พักสิบสองชั่วโมง มึงอะพักแค่ชั่วโมงเดียวมึงก็ทำงาน มึงจะได้รู้มันกูเนี่ยทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ทำงานสิบชั่วโมงมันยังไง ทำงาน หัวแล้วนอนอ้วนหาย นอนไปที่ไหนนี่ จะไม่ให้ที่ไหนเนี่ย เป็นที่มึง มาที่เขา ทำงาน ที่เขาทำงานมึง มึงทำไหมก็ไม่ ไม่ชอบเลย กูไม่ชอบนายมันน่ะ รับผิดชอบ ชอบกู ไม่รู้กูจะด้วยนะ แต่ว่าอะไรไอ้หนู แต่คุณลูกที่จะมาหักคอมึง โอ้โห ไม่ต้องมาร้องแกพี่ เฮ้ยจับมันไว้ ให้มันหนีไปไหน รถไฟไว้ในห้อง โอเค จะมาไปไหนเรื่องทรมานเหรอ ทำงานไงทำงานไม่ชอบ ทำงาน เข้าใจหรือยัง โดนลูกพี่โดน โดนลูกพี่สั่งทำงานเฮ้ยไอ้ควาย อ้าวกูไม่อยากทำงานแล้วกู อืมเขาดีให้เรามาขับไปด้วย ไม่บอกว่าควาย ไม่ว่าควาย เอาไม่ตาดง มีคนขับรถบรรทุกตู้สีเขียว แล้วเกินกำหนด ไปหนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร ถือว่าผิดกฎ ที่เรื่องไหนคนขับ จะชนไม่ยั้งเลย เหยียบนิดเดียว ชนแล้วก็ไม่สน เขาเหยียบอย่างเดียว ความเร็วต้อง ให้ไฟแดงไฟไฟสีเขียว เขาจะไม่มีทางเราไปหยุดรถเลย เพราะมึง เขากำลังขนดินไปที่ไหน ตอนที่ทางรถไฟไปกรุงเทพครับ เขาขนมาจากสระบุรีครับก็ พอดีครับพี่ เขาทำงานหนักเกินไปรถไฟก็เลยร้อย เขาก็เลย สี่ร้อยกว่า อันนี้เขาเลิกขับความเร็วเป็นร้อยกว่าแล้วครับ นี่เท่าไหร่ เออ ร้อยร้อยร้อยยี่สิบสี่ครับ ร้อยเขาขับถึงร้อยสี่สิบครับ ผมหยุดทีนี้ โอเคตอนนี้ยี่สิบสามนาทีทุกคน ผมใส่มาเยอะเกินไปขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน เหลืองมือ